สวัสดีครับ นี่คือ Samsung Soundbar Q เก้าห้าศูนย์ T Soundbar ตัวท็อปประจำปี สองพันยี่สิบ ที่มาแทนรุ่น Soundbar Q เก้าศูนย์ อาร์ รองรับระบบเสียงสูงสุด Dolby Atmos เก้าจุดหนึ่งจุดสี่ Channel อุปกรณ์ภายในชุดนะครับประกอบด้วยคู่มือการใช้งาน สายไฟสำหรับลำโพง surround ความยาว หนึ่งจุดห้า เมตร สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ขาแขวนลำโพง soundbar ยางรองลำโพง soundbar รีโมทพร้อมถ่าน และสายไฟสำหรับลำโพง soundbar และซับวูเฟอร์ความยาว หนึ่งจุดห้า เมตร Soundbar Q เก้าห้าศูนย์ T มาในดีไซน์ใหม่หมดจด มีความมินิมอลทันสมัย ตัว soundbar บางลง วางหน้าทีวีได้ในระดับพอดีไม่สูงจนเกินไปครับ ทั้งยังมีดีไซน์หรูหรายิ่งกว่ารุ่นเดิมนะครับ ด้วยเนื้อผ้าแบบ Quad ให้ความรู้สึกนุ่มนวลมีระดับเข้ากับทุกๆห้องภายในบ้าน แผงควบคุมและจอแสดงผลจะอยู่ด้านบนตัวเครื่องครับ และด้านหน้าก็มีไฟแสดงสถานะด้วยเช่นกัน ช่องเชื่อมต่อจะอยู่ด้านใต้ตัวเครื่องนะครับ ประกอบด้วย Optical เอช ดี เอ็ม ไอ จำนวน สอง ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ อี เอ อาร์ ซี และนอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อไร้สายผ่านบลูทูธและ Wi-Fi ตัวลำโพงซับวูเฟอร์นะครับจะใช้ดอกลำโพงขนาด แปด นิ้ว ส่วนลำโพง surround เนี่ยเป็นดีไซน์แบบเดิมนะครับ ทั้งหมดทั้งลำโพง surround และลำโพง soundbar จะใช้ดอกลำโพงประเภท Full Range ให้กำลังขับรวมทั้งหมดอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบหก วัตต์ เมื่อลำโพงต่างๆเสียบปลั๊กและเปิดใช้งานจะทำการเชื่อมต่อสัญญาณโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าไม่สามารถเชื่อมต่อได้ให้ทำตามวิธีดังนี้ อันดับแรกกดปุ่ม ไอ ดี Set ที่ใต้เครื่อง soundbar จนกว่าจะมีไฟสัญญาณ สอง กดปุ่ม ไอ ดี Set ที่หลังเครื่อง Subwoofer สาม กดปุ่ม ไอ ดี Set ที่ด้านหลังลำโพง surround เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วจะมีไฟสีน้ำเงินขึ้นค้างอยู่บนอุปกรณ์ทุกๆเครื่อง Soundbar Q เก้าห้าศูนย์ T นะครับ ทดสอบและปรับแต่งเสียงโดย California Audio Lab ซึ่งในเรื่องคุณภาพเสียงไม่แพ้ตัว Q เก้าศูนย์ อาร์ แน่นอน โดย Samsung ได้ใช้ driver แบบเดียวกันทั้งระบบเพื่อให้เกิดเสียงที่สมดุล และยังเพิ่มลำโพง สอง ตัวบริเวณด้านข้างตัว soundbar ให้มิติเสียงที่โอบล้อมและสมจริงมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมี เอช ดี เอ็ม ไอ อี อาร์ ซี เพื่อถ่ายทอดสัญญาณเสียง Dolby Atmos และ ดี ที เอส X แบบ Lossless อีกด้วย รุ่นนี้นะครับมีฟังก์ชันต่างๆมาให้มากมายครบครัน เริ่มต้นที่โหมดเสียง โหมด Standard สำหรับการฟังเพลงและรับชมทั่วไป Game Pro สำหรับเล่นเกม Adaptive สำหรับปรับเสียงให้เหมาะกับคอนเทนต์นั้นๆ และโหมด Surround Sound Expansion สำหรับเพิ่มสนามเสียง Surround ให้กว้างขึ้น ฟังก์ชันถัดไป Tap Sound แตะสมาร์ทโฟนที่ soundbar เพื่อเล่นเพลง
รักก็คือรักหลงก็คือหลงจะถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกิด เตือนน้ำตาใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
สรุปนะครับ Q เก้าห้าศูนย์ T เหมาะกับใครบ้าง หนึ่ง คนที่ต้องการระบบเสียงรอบทิศทางสมจริงแบบ Dolby Atmos และ DTS X สอง เชื่อมต่อง่ายใช้งานง่ายไม่ต้องวุ่นวายเหมือนโฮมเธียเตอร์ชุดใหญ่ สาม คุณภาพเสียงคุ้มราคาได้อารมณ์เหมือนโรงภาพยนตร์ สี่ ใช้งานคู่เกมคอนโซลได้เป็นอย่างดีครับ ขายของใครต้องการสั่งซื้อ Samsung Soundbar Q เก้าห้าศูนย์ T นะครับ สามารถติดต่อมาที่ร้าน LCDTVTHAILAND นะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลย สั่งซื้อทางออนไลน์ได้ที่ แอล ซี ดี ที วี ไทยแลนด์ ช็อป ดอท คอม โปรโมชั่นพิเศษต้องมีโลโก้นี้เท่านั้น สามารถโทรมาสอบถามโปรโมชั่นพิเศษเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดพัน และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปดพัน ครับ หรือสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลย